วันหนึ่งพลรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนดึก เนื่องจากปวดท้องหนักเลยไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ไกลจากห้องพักประมาณ 30 เมตร ซึ่งเป็นห้องน้ำรวมของวัดในขณะที่กำลังทำธุระอยู่นั่นเองก็มีเสียงเหมือนมีคนอยู่ในห้องน้ำข้างๆพลพยายามสงบสติอารมณ์และตั้งใจทำธุระให้เสร็จแต่เสียงในห้องน้ำนั้นยังคงดังอยู่เป็นระยะและบางครั้งก็เงียบหายไปชั่วครู่ก่อนจะกลับมาดังอีกครั้งพลรู้สึกเสียวสันหลังว่าเพราะในยามดึกดื่นเช่นนี้ไม่น่าจะมีใครมาใช้ห้องน้ำพร้อมเขา เมื่อพลยังทำธุระไม่เสร็จเขาได้แต่สงสัยว่าใครอยู่ในห้องน้ำข้างๆดึกขนาดนี้ไม่น่ามีใคร สักพักเสียงใช้น้ำกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงดังขึ้นราวกับคนอาบน้ำพลนั่งอยู่แต่หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกลัวแต่เขาพยายามรวบรวมความกล้ารีบทำธุระให้เสร็จ พลยังคงนั่งอยู่ในห้องน้ำหัวใจเต้นรัวด้วยความระแวงเสียงเปิดประตูห้องน้ำจากอีกฝั่งดังไปอีกฝั่งอย่างชัดเจนประตูบานนั้นส่งเสียงเอียดอย่างเชื่องช้าและเย็นเยียบราวกับมีใครบางคนเพิ่งเปิดเข้ามา พลพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นพี่เณรหรือพระที่ตื่นมาใช้ห้องน้ำเหมือนกันแต่ยิ่งเขาตั้งใจฟังกลับไม่มีเสียงฝีเท้าหรือการเคลื่อนไหวใดๆมีเพียงเสียงน้ำหยดจากก๊อกที่ไม่ได้ปิดสนิท ทันใดนั้นพลได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังเบาๆจากประตูห้องของเขาเองราวกับมีใครบางคนเคาะประตูอย่างแผ่วเบา ใครใครอยู่ข้างนอกพลเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่มีคำตอบใดๆมีเพียงความเงียบงันและเสียงน้ำหยดที่ดังขึ้นเรื่อยๆเสมือนใกล้ตัวเขามากขึ้นพลพยายามสงบใจและคิดว่านี่อาจเป็นเพียงความคิดฟุ้งซ่าน แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งสติเสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงขูดเล็บไปมาบนประตูเบาๆทำให้พลรู้สึกขนลุกเกรียวจากศีรษะจรดปลายเท้าเขาไม่กล้าลุกขึ้นหรือขยับตัว เสียงนั้นหยุดไปชั่วครู่และทันใดนั้นเองก็มีเสียงลมพัดแรงเสียงใบไม้สั่นไหวมารัวๆพลไม่กล้ามองตามเสียงนั้นแต่เขารู้สึกได้ถึงแรงกดเบาๆที่ประตูราวกับมีคนกำลังกดใบหน้าลงกับประตูเพื่อมองลอดเข้ามาในห้องของเขา ในห้องน้ำที่มืดสลัวมีเพียงแสงจากไฟฉายที่พลพกติดตัวมาแสงไฟสาดออกไปเป็นวงเล็กๆท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมรอบด้านเสียงขูดที่ประตูยังคงดังเป็นจังหวะเบาๆขณะที่พลพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ตื่นตกใจไปมากกว่านี้ พลคิดในใจว่าเราอาจคิดไปเองแต่เสียงขูดเบาๆเย็นๆที่ดังขึ้นเมื่อครู่ยังติดอยู่ในหัวเสียงนั้นเหมือนจะเล็ดลอดมาจากช่องว่างใต้ประตูหรือด้านข้าง เมื่อเสียงเคาะเงียบลงพลรวบรวมความกล้าค่อยๆยกไฟฉายส่องไปยังประตูตรงหน้าแสงไฟลอดผ่านช่องว่างระหว่างบานประตูกับพื้นแต่กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นมีเพียงความว่างเปล่า พลคิดว่าคงเป็นจังหวะที่เขาจะรีบทำธุระให้เสร็จ และกลับที่พักเขาเร่งทุกอย่างให้เร็วที่สุดแต่จู่ๆเสียงดังเอียดของบานประตูอีกฝั่งก็ทำให้เขาชะงักเสียงนี้ชัดเจนมากราวกับมีใครเปิดเข้ามาอีกครั้ง แสงไฟฉายในมือพลสั่นไหวเพราะมือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้เขารวบรวมความกล้าอีกครั้งค่อยๆส่องไฟฉายลอดช่องเล็กๆของห้องน้ำฝั่งตรงข้าม สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นในแสงสลัวเขาเห็นขาของใครบางคนยืนหันหน้าเข้าหาประตูห้องน้ำฝั่งตรงข้ามแต่สิ่งที่แปลกคือขานั้นซีดขาวและเท้าเปลือยเปล่าดูเหมือนไม่ใช่ของคนธรรมดา พลรีบหันไฟฉายกลับมาและพนมมือสวดมนต์เท่าที่นึกออกใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกแต่ขณะเดียวกันเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้มาก พลรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว เขารีบรวบรวมสติดับไฟฉายในมือและตั้งใจฟังเสียงรอบตัวเงียบๆหวังว่าจะไม่มีอะไรตามมาแต่เสียงฝีเท้าค่อยๆดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆมาจากด้านนอกห้องน้ำของเขาเอง พลยืนตัวแข็งอยู่ในห้องน้ำมืดสนิทและอับชื้นมีเพียงแสงไฟฉายในมือที่ส่องไปยังพื้นและขอบประตูเสียงขูดเล็บเบาๆที่บานประตูดังต่อเนื่องไม่หยุด ครืดครืดครืด เสียงนั้นดังเป็นจังหวะเหมือนมีบางอย่างตั้งใจขูดประตูเพื่อให้เขารับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน พลพนมมือแน่นสวดมนต์และท่องออกไปว่านะโมนะโมนะโมออกมารัวๆนี่คือมนต์ที่เขานึกออกด้วยเสียงเบาๆแต่ไม่กล้าขยับตัวไปไหน ใครใครอยู่ข้างนอกพลพยายามเอ่ยถามเสียงเบาแม้ในใจจะรู้ว่าอาจไม่ได้คำตอบที่ต้องการ พลตัดสินใจเปิดประตูออกมา แล้วเขาก็ได้เจอกับสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าจะเจอนั่นคือเจ้าด่างที่เปียกไปทั้งตัวหมาที่เขาเลี้ยงไว้มันมานอนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำเสียงที่ดังครืด ครืดมาจากที่มันใช้ขานอนเกาลำตัวอยู่พลถึงกับหมดคำสิเว้าจึงเอ่ยขึ้นบักด่างเอ๋ย จบบริบูรณ์